สวัสดีทุกคนนะคะที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเปิดมาเจอพี่ฝนเนี่ยบอกเลยนะคะวันที่ 16 มีนาถึงวันที่ 31 มีนาปี 2567 นี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกก่อนการดูดวงเนี่ย การที่เป็นนักพยากรณ์เนี่ยมาบอกอันนี้เป็นภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ยังไม่ได้ระบุเจาะจงเป็นแค่แนวทางส่วนหนึ่งนะคะ คนวันอาทิตย์ 15 วันเนี่ย คุณจะต้องได้เริ่มต้นสิ่งใดใหม่ๆเมื่อได้เริ่มต้นแล้วเนี่ยสภาวะการเงินการทองเนี่ย มันเข้ามาแต่มันก็พร้อมที่จะออกไปเช่นกัน ถ้าคุณทำการค้าการขายหรือการลงทุน อยู่ให้ระวังการสูญเสียทรัพย์ อันนี้ระวังนะ ระวัง ถ้าคุณยังไม่โดนพี่ฝนขอแสดงความยินดีด้วย แต่ถ้าคุณป้องกันไว้ดีแล้วคุณไม่โดนพี่ฝนถือว่าคุณโชคดี ตอนนี้ให้ระวังแม้กระทั่งว่า call center มาหลอกว่าเป็น อะไรนะ มาจากแอปพลิเคชันต่างๆนานาว่ากันไปอันนี้ต้องระวังเรื่องการสูญเสีย เงินสูญเสียที่เขาจะเรียกว่าตกเบ็ด เพื่อแหย่กับความโลภของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วง15วันนี้ระวังให้ดีนะคะส่วนบ้านเนี่ยช่วงนี้เนี่ยให้ระวังนะคะพายุ ในช่วง15วันนี้อาจจะมีแบบมันร้อนจะตายพี่ฝนฝนจะตกได้ยังไงเธอเข้าใจคำว่าเวลาจะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนสุดๆป่ะประเทศไทยจะมีคำว่าร้อนแล้วก็ร้อนสุดๆอย่างเงี้ยใช่ไหม มันจะมีฝนตกเพื่อเปลี่ยนฤดูอันเนี้ยดูแลหลังคาด้วยและที่สำคัญ ใน15วันนี้ หาหนทางนะคะล้างแอร์ดูหลังคาอะไรให้ดีด้วยการงานอาชีพเป็นอย่างไรอันนี้เขาอยากบอกตัวเองในสภาวะของคนเป็นเจ้าของกิจการเองก็ตามต้องประคับประคองนะคะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ตอนนี้ ที่สำคัญที่สุดถ้าคุณดูเกี่ยวกับสต็อกการเงินบัญชี ต้องดูให้ดีนะโดยเฉพาะการยื่นภาษีการดูแลเกี่ยวกับบัญชีสต็อกหายการบัญชีรับบัญชีจ่ายเท่ากันหรือไม่เท่ากันอันนี้พูดในภาวะของคนเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ต้องดูแล อย่างรอบคอบเพื่อออกกฎกติกาใหม่ในองค์กรทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะจ๊ะส่วนคนทำงานในองค์กรเนี่ยพี่ฝน หนู รู้สึกว่าตอนนี้งานหนูเยอะเกินจังเลย หนูทำตามสั่งอยู่แต่งานหนูเยอะหนูก็พูดสิคะ ยกมือได้นี่คะเราให้เกียรติกับความรู้สึกตัวเองถูกไหมคะไม่ใช่ชื่อเดอะแบกไว้หมด คุณบอกได้ค่ะว่าในลักษณะแบบนี้ให้ระยะเวลาการทำงานเท่าไหน ทำงานยังไม่เสร็จเลย ขอคำปรึกษาได้จากที่ใครบ้าง ขอคำปรึกษาจากคนที่ออกคำสั่ง หรือคุณได้รับคำสั่งจากใครได้นะคะ อย่าเพิ่งคิดลาออกแต่อย่างใด แต่ถ้าหากคุณคิดจะลาออกสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำอยู่ คุณมีสิทธิ์จะได้สัมภาษณ์ ทีนี้มันอยู่ที่เงื่อนไขการต่อรอง การเดินทางกับ ผลตอบแทนที่คุณจะได้ ถามว่าไปแล้วดีไหม คุณไปสัมภาษณ์ก่อน ถ้าคุณต่อรองในเรื่องผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ค่าเดินทาง เขาเรียกว่าอะไร เบี้ยลงเบี้ยเลี้ยง ค่าประกันรถอะไรก็ตามเนี่ย Provident Fund เนี่ย น่าจะคุ้มนะคะ แต่ว่ากว่าจะได้ไปก็นู่นนะคะ 15 วันนี้อยู่ในช่วงที่คุณจะต้องเหมือนจะเริ่มต้นแต่ยังไม่ได้ไปเต็มตัวสำหรับเป็นพนักงานในองค์กรเนาะ มาถึงคุณพ่อคุณแม่คนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง ระวังเรื่องขาเข่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอีกท่านหนึ่งเนี่ยระวังแขนข้างซ้าย ถือของหนัก โดยเฉพาะคุณแม่ คุณย่า คุณยาย จะถือของหนักค่ะ บางทีถือของหนักแล้วลืมแล้วว่าโอ้เจ็บ แขนยกไม่ขึ้นแขนติดอะไรประมาณนี้ เป็นอะไรร้ายแรงหรือเปล่า ยังนะคะ แล้วก็ถ้าในช่วงเวลานี้คนเกิดวันอาทิตย์เองอ่ะสงสัยว่าคุณพ่อคุณแม่คุณจะรู้สึกแบบจำอะไรไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย แนะนำนะคะ ไปหาหมอ พาท่านไปตรวจภาวะสมองเสื่อมตามวัยกัน ถ้าใครยิ่งเป็นมีสิทธิ์อะไรสปสช.มีสิทธิ์อะไรลองหาหนทางดูเพื่อเซฟค่าใช้จ่าย นะเจ้าคะ มาถึงละคู่ครองคนรักนะคะสำหรับคนมีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ คู่ของคุณจะรู้สึกว่าอยู่ไหน ทำอะไรเป็นอย่างไร พี่ฝนพูดเสียงเพราะไปเอาใหม่ อยู่ไหนอ่ะ อยู่กับใคร กลับกี่โมงนึกออกป่ะคุณจะ สำหรับคนมีคู่นะจะมีสภาวะแบบเนี้ยประมาณนี้เหมือนเกิดความไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นนะคะถ้าไม่เกิดถ้าไม่คุณไม่มีอะไรก็อธิบายกันตามความซื่อตรงๆกันซื่อสัตย์ซื่อตรงในคู่ชีวิตของตัวเองขออนุญาตใช้คำว่าคู่ชีวิตสำหรับคนมีคู่มาสำหรับคนไม่มีคู่ล่ะพี่ฝนหนูต้องทำยังไง จะมีคนเข้ามาหรือเปล่าสายฝอจะมาไหมเขาบอกว่ามีคนเข้ามาแต่คนเข้ามาเหมือนแบบ จะมาทางโลกของออนไลน์เสร็จแล้ว ก็จะเหมือนแบบจะเจอกันไหมจะกินข้าวกันหรือเปล่าและจะบี้ให้คุณเป็นแฟนกับเขาได้ในเร็ววัน บ้าเหรอชีวิตของฉันถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์แล้วโดนกดดันไม่มีทางค่ะรักตัวเองให้เป็นก่อนแนะนำถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีคนเข้ามาคุยด้วยแล้วชีวิตฉันสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองขึ้นไปและทำให้โลกชีวิตฉันดำดิ่งไม่มีความสุขแสดงว่าคนนั้นไม่ใช่คู่ชีวิตของคุณ แนะนำ15 วันโสดแบบงดงามไปก่อนนะจ๊ะสุขภาพเราเป็นยังไงพี่ฝนสุขภาพนะคะให้ระวังการลื่นนะคะมาจากอะไรรองเท้าที่ มันไม่เกาะแล้วอะเธอแต่เธอชอบมันใส่สบาย รองเท้าแตะรองเท้าฟองน้ำที่มันไม่มียางจะเกาะแล้วเนี่ยให้ระวังการลื่นให้ดี นะจ๊ะแล้วก็ใครที่ไป ทำบุญอยู่นะคะก็ระวังการเบียดเสียดเยียดยัดแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าต้องติดเชื้อ something บางอย่างในอากาศด้วยดูแลเรื่องลมหายใจให้ดีซื้อเครื่องฟอกอากาศเพื่อเป็นของขวัญให้กับฐานร่างกายให้ตัวเองให้ดีด้วยยังไงแล้วใน15วันนี้ตั้งแต่วันที่16มีนาถึง31มีนานี้เป็นแนวทางนะคะทุกคนก่อนจากกันไปกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ฝนพรหมญาณด้วยขอบคุณนะคะ